อั๋นเปิดใจพูดครั้งแรกหลังเห็นคลิปแตงโมในโรงแรมกับตา จากกรณีคุณอั๋นภูวนาถได้เปิดเผยในรายการข่าวจบคนไม่จบคดีแตงโม ล่าสุดข่าว พี พี ที วี ได้คุยกับคุณอั๋นภูวนาถเล่าว่า คนเปิดคลิปให้ดูคือบังแจ็ค และบังแจ็คยืนยันว่าคลิปนี้ถ่ายตอนสามทุ่มของวันเกิดเหตุ แต่ก็ยืนยันว่าเขายังไม่ได้เชื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะต้องรอนำโทรศัพท์และคลิปกลับมาตรวจสอบก่อนว่าคลิปดังกล่าวถ่ายเวลานั้นจริงหรือไม่โดยคุณอั๋นบอกว่าเราก็ไม่สามารถที่จะบอกว่าเชื่อได้หรือเชื่อไม่ได้ ถ้าพูดตรงๆ ถ้าเราจะบอกว่าให้ค่าอะไรกับบังแจ็ค คุณจะดิสเครดิตอะไรเขาในเบอร์นั้น ณ วันนี้คุณให้ค่าใครได้ในคดีนี้บ้าง พี่ไม่รู้เลยว่าเราควรเชื่อใครได้บ้าง เพราะฉะนั้นในเมื่อเราเชื่อใครไม่ได้ เราก็ต้องเชื่อทุกคนไว้ก่อน ลองดูว่ามันอาจจะเป็นจริงก็ได้ ก็คุยกันไป แต่พี่ก็พูดตรงๆนะกับบังแจ็ค บังแจ็คมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือน้อยนะพี่พูดกับเขาแฟร์ๆอย่างนี้เลย เขาก็เลยพูดกับพี่ว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจบรายการ คุณอั๋นอย่าวางสายนะ ผมจะถือสายรอ ผมจะเปิดคลิปให้คุณอั๋นดู เราก็โอเค พอจบตรงนั้น พอจบรายการเขาก็ถือสายรอจริงๆ ก็เป็นวิดีโอคอล เขาก็เปิดให้ดู เขาวิดีโอคอลด้วยโทรศัพท์ของเขา แล้วเขาก็หยิบโทรศัพท์ของแตงโมให้ดู ว่านี่โทรศัพท์แตงโมนะ เขาเข้าแกลเลอรี่ รูปอัลบั้ม รูปต่างๆ อยู่ระหว่างการดาวน์โหลดเพื่อที่จะกู้คืนมา ลองดูสิครับ รูปมันจะโหลดมาแค่ครึ่งหนึ่ง และคุณอั๋นบอกว่าคลิปน่าจะเป็นคลิปที่เคยมีข่าวเมื่อสักสองสัปดาห์ก่อน จังหวะที่บังแจ็ควิดีโอคอลมาหาคุณกระติก แล้วคุณกระติกก็อยู่ระหว่างวงล้อมผู้สื่อข่าว แล้วก็เปิดต่อหน้านักข่าว วันนั้นเป็นคลิปลับของคุณแตงโม บังแจ็คบอกกับพี่อั๋นว่าคลิปนี้ถ่ายวันเกิดเหตุ คือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ตอนสามทุ่มกว่า จากนั้นถูกลบไป หลังจากช่วงสักตีหนึ่งถึงตีสามนี่คือที่บังแจ็คอ้าง วันนั้นสิ่งที่เห็นคุณแตงโมนั่งอยู่คนเดียวในห้องแห่งหนึ่ง แต่งกายคล้ายใส่ชุดนอน ผ้าแพรสีอ่อน ตอนนั้นเท่าที่เห็นแตงโมมีสีหน้าเรียบเฉย แล้วมุมของคลิปนี้มีคนถ่ายให้แตงโมคือบุคคลอื่น แสดงว่าไม่ได้อยู่คนเดียว แต่ที่ยังยืนยันไม่ได้ก็คือไอ้คลิปที่ถ่ายในวันเกิดเหตุ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์จริงไหม และถูกลบไปในค่ำคืนนั้นตอนตีหนึ่งถึงตีสามจริงหรือเปล่า อย่างไรก็ตามคุณอั๋นบอกว่าเห็นคลิปจริง แต่ไม่ยืนยันว่าเป็นคลิปวันเกิดเหตุหรือเจอวันไหนถูกถ่ายวันไหนเกี่ยวข้องในทางคดีอย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ